โตตามวัยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกมังคุดใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ เต็มต้นเลยต้นนี้ มีลุ้นพี่น้องคะมีลุ้น มีลุ้น หนุนออกเต็มเต็มต้นเลย ของผู้ใดออกไปพี่น้องคะมังคุด นู่นออกหมดเลย ต้นนี้ออกหลายค่ะพี่น้องคะใหญ่แล้ว เริ่มจะโตแล้วนู่น จั่งซี้ยังไคแน่ โอ้ยเนาะ ปีที่แล้วไม่มีลูกค่ะพี่น้องคะ นู่น นู่น โตแล้ว ออกเยอะเลยจ้า มังคุดต้นนี้พี่น้อง เนี่ย เล็กๆก็มี ออกบ่พร้อมกันพี่น้องคะ นี่ดอกมังคุดค่ะพี่น้อง ใหญ่ประมาณนี้แล้วจ้า